สวัสดีค่ะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ ให้แสดงวิธีการคำนวณหาค่ากระแสที่ไหลผ่านความต้านทาน 15 โอห์มตรงนี้นะคะ ด้วย Node Voltage Analysis ค่ะ จากโจทย์นะคะกำหนดให้ N4 เป็น reference node นะคะ หรือว่าโหนดอ้างอิง หรือว่า ground node นั่นเองค่ะ เราจะกำหนดนะคะให้ N1 เท่ากับ V1 N3 V2 เอ้ย N2 เท่ากับ V2 N3 เท่ากับ V3 เราจะกำหนดทิศทางของกระแสค่ะ ให้ไหลออกจากแรงดัน V1 นะคะ เท่ากับ I1 I2 I3 I4 I5 I6 I7 I8 I9 จำนวนของสมการจะเท่ากับ n ลบ 1 ในที่นี้นะคะ มันจะมีโหนดอยู่ทั้งหมด 4 โหนด แล้วก็ ground 1 โหนด ก็จะเป็นมีโหนด 4 โหนด แล้วก็ลบ ground node 1 จำนวนสมการจะเท่ากับ 3 สมการ สมการแรกนะคะ V1 จะเท่ากับ I1 บวก I2 บวก I3 เท่ากับ 0 เดี๋ยวเราจะทำไปทีละสมการนะคะ V1 นะคะ วิ่งมาเจอแรงดัน 1,000 บวกเจอบวกเป็นลบนะคะ วิ่งมาเจอที่ V2 ส่วนด้วย 40 โอห์ม คือ 10 บวกกับ 30 I2 วิ่งมาบวกเจอบวกเป็น V1 ลบ 1,000 วิ่งมาเจอ V2 ส่วนด้วย 20 โอห์ม บวกด้วย I3 I3 วิ่งมาเจอ V1 วิ่งมาเจอกับ V3 ส่วนด้วย 15 โอห์ม V2 I4 บวก I5 บวก I6 เท่ากับ 0 นี่นะคะ I4 คือ V2 บวก 1,000 ก็วิ่งมาเจอกับ V1 ส่วนด้วยต้านทาน 30 บวก 10 40 I5 V2 บวก 1,000 แล้วก็ลบ V1 ส่วนด้วย 20 โอห์ม ต่อไป I6 I6 V2 มาลบ 0 ส่วนด้วยตัวต้านทาน 40 เท่ากับ 0 ต่อไป V3 ก็จะเป็น I7 บวก I8 บวก I9 เท่ากับ 0 ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ I7 วิ่งเป็น V3 ลบกับ V1 ส่วนด้วยตัวต้านทาน 15 บวกด้วย I8 บวกจะบวกเป็นลบ V3 ลบ 2,000 ลบ 0 บวก 0 ตัวต้านทานคือ 5 โอห์ม จากนั้น I 9 V 3 V 3ลบ 2,000 บวก 0 ส่วนด้วย ตัวต้านทานคือ 25 บวก 35 เท่ากับ 60 เท่ากับ 0 เราก็จะได้ 3 สมการ อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำให้เศษส่วนเนี่ยหายไป เพื่อให้คิดเลขง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะหาคอรนอของ 40 20 15 ได้เท่ากับ 120 แล้วก็จะคูณเข้าไป เป็นคูณ 120 ทั้งสมการ 120 120 120 40 ได้ 3 20 60 เอ้ย ได้ 6 15 1 15 120 8 นะคะ จากนั้น 40 20 40 คอรนอคือ 40 1 1 40 40 1 2 15 5 60 ได้ 60 15 1 15 4 60 5 1 5 52 60 1 จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาก้อนนี้มาคิดต่อ เราจะยกก้อน V1 มานะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะจัดให้มันเพื่อทำเมทริกซ์ให้ง่ายขึ้น เราจะเอาแต่ V1 มา เป็น ลบ 9 v 2ลบ 8 v 3เท่ากับ 9,000 แล้วก็จะนี่มา แล้วก็ v 2ลบ 1ลบ 2 v 1บวกด้วย 1บวก 2บวก 1 v 2บวกด้วย v 3ไม่มี โอเค จะเท่ากับ ลบ 1,000 ลบ 2,000 เท่ากับลบ 3 v 1บวก 4 v 2ลบ 3,000 ต่อไป v 3ลบ 4 v 1บวก v 2ไม่มี v 3 4บวก 12บวก 1 v 3เท่ากับ 12คูณลบ 2,000 เป็นย้ายข้างได้บวก 24,000 แล้วก็ลบ 2,000 ย้ายข้างเป็นบวก 2,000 ลบ 4 v1 บวก 12 บวก 4 16 บวก 1 17 17 v3 เท่ากับ 26,000 จากนั้นนะคะ เราจะเอาเลขตรงนี้ไปตั้งสมการเมทริกซ์ ก็จะได้ 17 ลบ 9 ลบ 8 ลบ 3 4 0 ลบ 4 17อันนี้ใช่ เป็น v2 0 17 v3 จะเป็น v1 v2 v3 เท่ากับ 9,000 ลบ 3,000 26,000 ทีนี้ เราจะหาค่าเดตก่อนนะคะ หาค่าเดตเนี่ย หาค่าเดต3คูณ3เราตั้งเหมือนเดิมก่อน แล้วก็เพิ่มอีก2แถว 17 3 ลบ 4 ลบ 9 4 0แล้วก็ตรงนี้ นี้ นี้ จากนั้นขึ้น เท่ากับ 569 ทีนี้ V1 จะเท่ากับ 9,000 ลบ 3,000 26,000 ลบ 940 ลบ 80 17 ส่วนด้วยค่าเดต569 เท่ากับ 1,731.10 เท่ากับ 985000 ส่วนด้วยค่าเดต569 จะได้ค่าเท่ากับ 1731.10 V2 17 ลบ 3 ลบ 4 9,000 ลบ 3,000 26,000 ลบ 8 0 17 ส่วนด้วยค่าเดตเท่ากับ 312000 569 เท่ากับ 548.33 ต่อไป V3 940 9,000 ลบ 3,000 26,000 ส่วนด้วยค่าเดต569 เท่ากับ 110200 ส่วน569 เท่ากับ 1936.73 ก็จะได้ค่า V1 V2 V3 ทีนี้โจทย์ของเรานะคะ ต้องการหา กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน 15 โอห์มตรงนี้ สมการจะเป็น I เนี่ยเท่ากับ V 3 ลบด้วย V 1ส่วนด้วย 15 โอห์ม V 3ลบ V 1ส่วนด้วย 15 เท่ากับ V 3ของเราเท่ากับ 161936.73 ลบ 1731.10 ส่วนด้วย 15 จะเท่ากับ 13.71